สวัสดีครับ ผมธีรพงษ์ต้นสกุลประเสริฐ ประธานกรรมการบริษัทไซเฟสฟาร์มจำกัด ความเป็นมาของเลิกการเริ่มธุรกิจ ปลาทับทิมเริ่มจากดำเนินการขายปลาทับทิมอยู่ที่ตลาดปลาอ่างทอง เราเริ่มค้าขยายธุรกิจให้มากขึ้น คือค้าส่งกับ โมเดิร์นเทรด และก็ลูกค้าต่างจังหวัด จากการที่เราต้องการปริมาณปลาทับทิมเพิ่มมากขึ้น เราจึงเริ่มทำเป็นกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในวงจรธุรกิจปลาทับทิม เริ่มมีตั้งแต่ลูกพันธุ์ปลา แล้วเราก็จับปลาเนื้อขึ้นมาจำหน่าย เพื่อให้ผลผลิตพอกับความต้องการของตลาด การสัมมนาวันนี้ที่จัดขึ้น เพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้เทคนิคใหม่ๆ การเลี้ยงปลาในฤดูร้อน เพื่อให้ประสบความสำเร็จมีกำไรที่ดีขึ้น และก็เป็นการเลี้ยงปลาที่ยั่งยืนขึ้น แล้วเพื่อที่จะ แก้ปัญหา ได้ดีขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัฐพงศ์ต้นสกุลประเสริฐครับ ตำแหน่งผู้ช่วย กรรมการผู้จัดการครับผม เราเล็งเห็นปัญหาของลูกกระชังในเรื่องสายพันธุ์ปลาที่ไม่ได้คุณภาพครับ เราจึงทำโจทย์ขึ้นมาว่าเราพัฒนาลูกพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพแข็งแรงและทนโรคครับผม การเลือกอาหาร ก็มีส่วนสำคัญด้วยครับ ทางเราได้เลือกอาหารเกรดพรีเมียม อย่างเช่นอาหารสปีดที่ตอบโจทย์ปัญหาปัจจุบันครับผม ดังนั้นการมีสายพันธุ์ปลาที่ดี จึงควรคู่กับอาหารที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์การเลี้ยงของเกษตรกรนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับผม